ข้างบนสุดนะครับที่เขาจะไปปู้นะครับผม เนี่ยนะครับนั่นแหละครับผมนะครับ คือยอดดอยพุ่ยโค โอ้โหสูงมาก ซึ่งตอนนี้ เราเดินทางมาถึงตีนดอยแล้วนะครับ TKD Enduro Thailand ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพวกท่านไปแอวดอยพุ่ยโค พร้อมเดินทาง ล้อหมุนนะครับออกจากอำเภอแม่ริมนะครับ ตอน 11:30 นาทีณเวลานี้เที่ยง 40 นะครับ ผมเอารถจอดที่ปั๊มปตทจอมทอง เพื่อทำการเติมน้ำมันก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันเกแดงแล้ว นะครับ จากนี้ไปก็เติมน้ำมันเสร็จปั๊บ จุดหมายต่อไปก็คือเราจะพุ่งไปแม่สะเลียง เราจะไปแม่สะเลียงครับ จากแม่สะเลียงเสร็จแล้วเราจะแยกซ้ายแยกซ้ายก็ตรงยาวไปนู่นเลยครับสบเมย เดี๋ยวตอนนี้พักผ่อนก่อนกินข้าวก่อน อยู่กับเรดิอูดนะครับ นี่ครับอยู่กับเรดิอูด เอาแรงก่อนพี่น้อง โอเค เดี๋ยวทำการก่อนเดินทางนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขนมนะครับ ไปฝากเด็กๆบนยอดดอย ตอนนี้แวะซื้อขนมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อจากนี้ไปเราก็จะเดินทางไปต่อที่ พุ่ยโคนะครับ เพื่อเอาขนม นะครับ ไปให้เด็กๆบนยอดดอย ขอบคุณครับสำหรับสติกเกอร์รถอะไรก็ไปได้ ไปจะเริ่มเดินทางแล้วครับ
อันหมวก ใช่
ตอนนี้นะครับอยู่ที่ปั๊มปตทแม่เสลียงนะครับ เติมน้ำมันอีกรอบนึงเนาะ เพราะว่าตะกี้เติมมาแล้วนะครับ เติมไปอีกเท่าไหร่เนี่ย น่าจะประมาณอีก200เลยว่ะ อีก190 บาท อันนี้คือ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แยกแม่เสลียงละเดี๋ยวจากนี้ไปเราจะไปเส้นนี้นะครับ สบเมย เดี๋ยวไปเจอกันที่สบเมยครับผมไป แม่สามแลบนี่ไงแม่ละมานี่ไง ทีนี้ เราต้องเรียกไปตรงไหน
เลี้ยว เลี้ยวนี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ไงปุ้ยโคปุ้ยโคปุ้ยโค แป๊บหนึ่ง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  โอ้นี่ไงครับปุ้ยโคอีก4 โลครับ
4 โลดิน
4 โล เบรกก่อน มาครับเราจะไปครับดอยพุ่ยโค ไป 44 กิโล นะครับ ครับพุ่ยโคครับ เอาความมันมาฝากครับ TKD Enduro Thailand โอ้ยเอาเลยเอาเลยเว้ยโอ้ย หนักครับรถหนัก รถผมค่อนข้างหนักนะครับ โอ้ขึ้นเอาเรื่องเลย นี่นะครับดอยพุ่ยโคครับอีก 6.6 กิโล วันนี้เราได้มิตรร่วมทางนะครับวันนี้ ดูมิตรร่วมทาง เดี๋ยวเบรกก่อนหนักเหลือเกิน พี่จะไปไหน ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย พุ่ยโคนี่ เอาเรื่องเอาเรื่องครับพุ่ยโคเอาเรื่องครับ เขาบอกไงดอยพุ่ยโค นู่นนะครับพี่น้องนู่นนะครับดอยพุ่ยโคนู่นนะครับ ไปนู่นประมาณ5 กิโล อันนี้ไปออกบ้านไหนนะบ้านแม่ออกเหนือ นี่นะครับป้าย ปึ๊บ นี่ครับ ดอยพุ่ยโค ข้างบนสุดนะครับที่เขาจะไปปู้นะครับผม เนี่ยนะครับนั่นแหละครับผมนะครับคือยอดดอยพุ่ยโค โอ้โหสูงมาก ซึ่งตอนนี้ เราเดินทางมาถึงตีนดอยแล้วนะครับ ต่อไปครับเราจะขึ้นไปดอยพุ่ยโคกันแล้ว นะครับดอยพุ่ยโค ดอยพุ่ยโคอยู่ข้างบนนู่นนะครับ เนาะยอดเนาะ รีบๆนะครับพุ่ยโค โอเค เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ดอยพุ่ยโค เราพวกเราอยู่สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาสองคนผมเตียวขึ้นตันอยู่ก็
ค่ะทันเนาะ
ทันอยู่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวรถเนี่ย เราทำการฝากเอาไว้ข้างล่างเลยเพราะว่ามีคนเฝ้า นะครับอันนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องที่กำลังจะมาเที่ยวนะครับเนาะดอยพุ่ยโคแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านสู่ดอยพุ่ยโค แล้วก็เจ้าของอู้เมืองเนี่ยสูปัด พี่น้องที่จะเดินทางมาแอลนะครับเนาะอู้เมืองเนอะรถเนี่ยบเดียวเนี่ยเปิ้ลมีเจ้าหน้าที่นอนเฝ้าเลย ก็จะมีค่าบริการเล็กๆน้อยๆไม่ต้องไปเสียดายมัน นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เดินขึ้นไปแหม800 เมตรก่อน พี่น้องที่ขนของอลังการงานสร้างมาเปิ้ลมีลูกหาไว้คอยบริการนะครับค่าขึ้นอย่างเดียวคือ250 บาท ถ้าท่านเหมาไปเลยก็คือ400 บาทซึ่งวันนี้ผมก็น่าจะใช้บริการแล้วครับเพื่อเจ็บคานี้
ลงทะเบียน
ต้องลงทะเบียนนะต้องเขียนชื่อ
ค่ะ ชื่อแล้วก็
รีวิวไปเลย
ป้ายทะเบียนค่ะ
อ๋อได้เชื่อผมเนาะ
ค่ะ
จะมีค่า
เสียค่าจอดรถ20 บาทค่ะมอเตอร์ไซค์ 20 บาท
20 บาท โอเคครับอันนี้ก็คือเป็นค่าบริการนะครับปะห้องมาอย่างบำรุงสถานที่
ค่ะ
แล้วก็แถมยังนึงเขาสบายใจตัวเพราะว่าพี่เปิ้ลนั่งเฝ้านะครับ
ถ้าลงมา
สำหรับการเดินทางขึ้นมาแอวดอยพุ่ยโคนะครับพี่น้องที่มีสัมภาระนะครับ ที่เนี่ยเปิ้ลมีลูกหาบนะครับคนในพื้นที่คอยบริการซึ่งวันนี้ผมต้อมกระชายดำเนี่ยเอาอุปกรณ์มาค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่าผมมีทั้งเสื้อผ้าและผมมีทั้งอุปกรณ์ถ่ายทำอัตราค่าบริการเนี่ยครับนกค่าจอดรถเนี่ยครับก็ฮอช่วยสถานที่ครับ20 บาทไม่ได้แพงเลยมีคนเฝ้าฮื้อเนาะค่าแรง ลูกหาบเนี่ย ถ้าขนขึ้นอย่างเดียวเนี่ย250 บาท แต่ถ้าเกิดสมมติเราขอเหมาไปเลย400 บาท บ่แพงครับบ่แพงเลยมาเถอะอมจะคล้ายๆภูกระดึง ครับ คล้ายๆ ภูกระดึง นี่แหละครับ ก็ขอใช้บริการไปเลยก็คือ 400 บาท บ่แปงครับผม นะครับ ถือว่าเป็นการช่วยนะครับ พี่น้องที่เปิ้นอยู่ในพื้นที่ตวยนะครับ แล้วก็แบ่งเบาภาระของเราได้เยอะเลย จากนี้ไป เผลอๆ เปิ้นไปถึงก่อนเฮาแหมเนี่ย เปิ้นแบกของเปิ้นไปถึงก่อนเฮาแหม เฮาเนี่ยจะค่อยๆ เตียวไป <laughs> เริ่มการเดินทางดอยพุ่ยโค ไป ลุยครับ นี่คือเส้นทางขึ้นนะครับ ช่วงแรก แล้วจะขออู้เมืองนะ เปิ้นบอกว่าระยะทางนะครับ 800 เมตร